สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุทุกคน สบายดีตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยลมกระดอกกระเดี้ย
แม่น
สิเอาเขามาให้น้องหลีพี่น้องเอ้ย
เอาข้าวสาร
แล้วก็ซ่อมรถแล้วจุดสิขับ
จนว่าค่ำรถเจ้าเป็นอะไรซ่อมได้พอขี่อยู่บ่
ก็ไปได้อยู่ดอก
ซื้อกระสอบมาใส่ใหม่กระสอบก็ขาดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาข้าวสารเมื่อให้ เมื่อบ้านน้องหลีดเอาเมื่อให้คุณยายแล้วก็กับหลานเพิ่นนั่นแหละพอได้กิน แต่ว่า
บ่ได้เอาเมื่อมันนี่เพื่อรถสิมั่งสิดี
<laughs>
หาเบิ่งน็อตก็เด้อ
จนว่าค่ำจังประกอบรถแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยคลิปยามแลง
ก็บ่ได้ลืมที่เนาะ
เออจักมันสิเป็นอะไรแล้วนี่ก็ได้
เออ
จักมันสิขี่ได้เฮิงหรือบ่
2 เดือนวันนี้ก็แค้นอยู่คือไปแล้วบ่
<laughs> ทำไมมันพังอีกนะ
เออ
โอ้
แค้นอยู่คือแล้ว
ไปพี่น้องเอ้ยเดินทาง เอาข้าวสารไปส่ง ให้น้องหลีด มาหอดบ้านน้องหลีดพี่น้องเอ้ยพอดีเห็นรถใหญ่เขาเจ้ามาจอดขายที่นอน
ใช่ที่นอน
ว้าโธ่ตัวน้อยเท่าไดตัวน้อยนะ
ตัวนี้นั่นตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่หนาได้รุ่นนี้เออเป็นของยางพารานอนมวนเดี๋ยวก็เป็นหนึ่งอย่างตัวแท้มันขางน้ำ
เออ
เย็นรุ่นนี้ก็มีนี่รุ่นมันมีรุ่นบางนะรุ่นบาง1,300กันนะ
อ๋อ
นอนมวนที่ยางพารา
เจ้าอยู่บ้านใดก็
ยังโดนบ้านให้กูแหละ
เออเดี๋ยวๆที่นอนพี่น้องเอ้ยสรุปน้องหลีดนะซื้อที่นอนบ่ยาย
เออ
ฮะ
ติดหนี้นะหัก700คันเซ็นน่ะ700คันเงินสดน่ะ500แล้วมันชื่อว่าได้เงินน่ะ
บ่มีก็อยากได้
เส้นน่ะฮอดยามได้จังจ่าย
บ่รู้หรอกเราก็มาเอา
อืม
ได้จากไร
คันเส้นน่ะ700ละ
ก้นหัวว่ามัน
คันซื้อสดนะคะจักร้อยลิตร
500
500
อีนี่งัวบ่น่ะยังค่ะ
คนเล็กซื้อเล็กซื้อลาเห็นอะไรนี่ว่าน้ำละเว้าน้ำเล่าแนวใดซะ
บ่ได้
เอาลงเขา น้องหลีซื้อที่นอนใหม่
500 ผู้ซื้อ
500 ยางพาราบ่ยาย
เออ
มักบ่ สีใดน้องหลีซื้อนะ สีฟ้านะ รุ่นน้อยนะ
รุ่นน้อยหั่นแหละ 500
คันผ่อนเขาน่ะนะใด
ฮะ
คันผ่อนเขานะ
700 จังหวะ
ตอนนี้จะเว้ากับลาวแนวใดซะ
ใส่สุ ใส่รถ 500
อือฮะ
นั่นน่ะ ถ้วย
ม่วงหยัง
เอาขึ้นมาดู
ไผไปเอามา
อิหยัง
ไม่ใช่เบิ่งมะเขือยายน้องหลีด ยายน้องหลีดบอกว่ามีมะเขือว่าซะ มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ใช่ มะเขือใหญ่แล้วก็มี
ในหนึ่งบ่
นี่
ยังอีเล็ดคือเอาให้ในเล็ดจะตกน้ำนะ
ไป สะออนหมากพริกลาวพี่น้องเอ้ย นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ลาวน่ะปลูกพริกดกแท้ๆ เบิ่งดูนะ หมากพริกลาวนะ บักอื้อ ฟักทองลาวก็มี คุณยายขึ้นเฮือนนะไวกว่าวัยรุ่น เบิ่งดูลาวถนัดขนาด กองเกาะกองเกาะขึ้น น้อยยังลงมาอีกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู ใส่เบิ่ง แจ่วปลาแดกลาว ป๊าดโธ่ ไผเฮ็ดอันนี้นะ คุณยาย
เขาอีนิว
เสื้อผ้า ข้าวสาร โอ้ย ขาดแล้ว
สอบขาดบ่หัน ขาดจะยาป้าให้เลย
เอา แบกขึ้น เอา <laughs> ไปขึ้น
แก่นเด้อว่าเขาบ่สะเทือน
ไปรีบขึ้น เทใส่ถังให้เรา ไปเบิ่งที่นอนน้องหลีพี่น้องเอ้ย
บ่เนาะ บ่ต้องไฟมันจะเตา
ไม่ใช่ทางเขาแล้วนะบอล ข้าวสาร ข้าวเรากำลังสิเบิด พอดีเฮาเอามาเติม นี่ เอามา ย่อมา เออ เทให้เราเนี่ย ต้องให้เราเฮ็ด โอ้ย บางทีเราตากนั่งแล้วนะ เส้นเดียวอิ่มเลย <laughs> เส้นเดียวอิ่ม เอาถ้วยออกก็ ถ้วย ถ้วย กินได้เฮิงอยู่ดอกอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปจ้ะ
จากเด้ เป็นอะไรเนาะ เหลือบ่เนาะ
แม่เนยนะมาได้แม่เนย
ยังบ่ทันได้มา
มาดอก
คำอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ เหลือบ่จัก เอ้า <laughs> จังได้บ่ดา คอยคอย ปลาเถอะ เต็มหม้อนี่ก็กินได้จักวางเดือนไปจักหน่อยดา
เออกินแต่สองคนกับเดือนหั่นแหละ หลายคนกับ
เด้อันน่ะ หมอนั่นแหละอัน
หมอหยัง
หนูอันเดียวกินบ่จักเฮ็ดบ่
อุ้ย
ซี้นหมูซี้นงัวลาบซี้นมีสังใส่ในหม้อเดียวน่ะ ใหญ่เฮ็ดแล้ว ใหญ่เทลงบนกันเบิดเลย เทผสมกันเบิด
ให้มันเจือนไปนะ เทียน้ำกะยามันเล็กน้อย คิดว่าพอดีเนาะ ตัก ตัก ให้เราตักออกเอาซะ ตักออกใส่กระสอบอีกนิด มันปิดบ่ได้เด้นี่ พอดีไก่ขึ้นมา <laughs> เทได้โพด <laughs> อุ้ย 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 แมว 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 เอา จับให้พ่อ เป็นจั่งใด สบายดีอยู่บ่ เป็นไข้นะ ไข้แน่อยู่
ไข้แน่อยู่
ยังเป็นหวัด
ไปโรงเรียนอยู่
กินยาอยู่ กิน นี่
เดี๋ยวจะตัวลาว
<laughs> ดึงเดียวดึงเดือกบ่ ผักขะแยงอ่อนบ่นะ ผักขะแยงแก่บ่นะ ปิดได้อยู่บ่
โอ้ย
<laughs> ยังเหี่ยอยู่ เสียดายเขา
อ่ะ มาหาใครมากินข้าว
แม่ที่ว่าไข่ให้นะ ไก่ให้นะ ไข่สองหน่วย มันจะมาไข่
เบิ่งแนวกินยายดู ดาว เอาออกย่อมาดูค่ะ <laughs> น้องหลีดบอกว่ารวมมิตรมาสั่นทั้งแกงเห็ดทั้งเนื้อ โอ้ย หลีดเลย ยายเห็ดอะไรอันนี้ มีจักอย่างหลีด
อย่างเดียว
เอาไว้ดีๆ
บ่ อันมีแกงเห็ด แล้วก็ยังอีก
เอ๊ะ มีหนึ่งเห็ด อันแล้วก็ลาบหมู ขั่วหมู ขั่วซี้นนั่นแหละ
มีสามอย่างผู้ดาวรวมกันบนเลยเราเห็นนะ
ได้ที่นอนมา
เนี่ย
ไป พาปะลุงไปเบิ่งที่นอนน้องหลีด จำนำเขาไว้ เซ็นพี่น้องเอ้ย เซ็นไว้
เนี่ยดิ
เซ็นไว้ ขายข้าวเจียวพุ่นแหละ
คอยเก็บไปนั่นแหละ ให้นะ ไปใส่ ปาดโธ่ เออ เพิ่นบ่เอาโตอันนี้เนาะ เบิ่งก่อน ที่นอนสีฟ้า มักอันนี้บ่
มันใหญ่ มันสูงเท่าไหร่
มันบ่แม่นอันแบบอันนั้นได้ดาว มันบ่แม่นที่อัน คล้ายๆ คืออันนั้นแหละ มันก็พับได้หั้นเด้ ตัวนี้นะแม่นบ่ ไหนไปนอนกับคุณยาย
นี่ หากันนอนไอ้
มักบ่สีนี่
มันอยากมีสีชมพู เฮาบ่มัก เฮามัก
เก็บเอาบัดเงิน ไปมีเงินให้เขา
แบบมีเงินจั่งให้เขา 700 พี่น้องเอ้ย ที่นอนกะเซ็นเขาไว้ก่อน พอดีว่าได้เซ็นกับเขาไว้แล้วหั้นนะ ก็ซ้ำ 700 แล้ว เบิ่งดูมันนุ่มมันหนาส่ำใด แบบนี้แหละนอนกับยาย
เฮามักหัวการ์ตูนมัน
แม่น แตะกี้เนี่ยมันเป็นที่นอนเอื้อยเพิ่น แล้วก็ไว้ให้เอื้อยเพิ่นคือเก่า ของเอื้อยซื้อ อันนี้เพิ่นซื้อเอาเอง แต่ตอนนี้ก็เซ็นเขาไว้ <laughs> อันแหละ และก็กว้างเติบประมาณ 5 ฟุต ที่นอนเพิ่นก็ 5 ฟุต เป็นบรรยากาศในหมู่บ้านสีสว่าง เฮือนก็ติดๆ กันนี่แหละ ทั้งลุ่มแฮ่งก็ติดกัน
กำลังอยู่ เมื่อคืนนี้เขาต่อไฟเลยฮะ แม่บุญบ้านเขาจะก็ต่อไฟเฮือนเขาจะดับโมวันบุญนะ
ใครแต่ไฟน้องหลีบ่ดับเนาะ โอ้ ลงไปเบิ่งสวนเพิ่น ตอนนี้นะบ่าวดาวเพิ่นปีนต้นมะขามอีกแล้ว <laughs> ต้นมะขามหวานยาย มันส้มแหละ ช่วงแรกๆ นี่คือว่าหวานๆ คุณยายก็ก้องเกาะก้องเกาะอยู่นี่แล้ว
โอ้ย
อยู่ดีมีแฮงอยู่ แต่ว่าบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดบ่ได้แต่ว่า
เจ็บอยู่ หักบ่แฮงดอก
อยู่กับหลาน อุ้ย เพิ่นตัดบักกล้วยพี่น้อง ปาดโธ่
ย่านคนตัดไปมื้อน่ะ ตัดออกซะ ไป
ฮะ เจ้าสิย่อไปไสนี่
ฮะ มาเลยเด้อเฮ้ย ซุมเอาบ่เมื่อบ่
จะตัดจักมื้ออะไรนี่
แต่ก่อนบุญ
แข็งแฮงเด้อย่างกันนี่ก็ยกนั่นยกนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ด้วยตัวเองเราก็ได้ ป๊าดโธ่ บักกล้วยเรา
สิสุก สุกอยู่แล้ว เขาว่ามันสุกอยู่ มันแตกแหละ
เอา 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 ลิเด้อ เฮาบ่กล้า ย่านถืกหมาก
มัน นั่นแล้ว กูคือกัน
กูคือกันแล้ววะ
เอ้า
ค่ะถูกคุณยาย
ก็เริ่มมาเลย
สิได้จักหวีเนาะอันนี้นะ
ได้หาวีค่ะ
อันนี้พวกวีนี่เหรอ
อันเขาจะปาดอะไรอยู่บ่
แม่น้ำกับบ่ฮู้คือกัน <laughs> ป่าอันนี้ติ
นั่นนี่แล้ว
ป่าโถ่
อันต่อนะมาให้เรียนใช้ยา
แก่สิ
เราย่านเขามาลักเอาตอนกลางคืนมือบุญ
นั่นเขามาเอามือบุญนั่นเด้
จะเขียนไว้ห้ามเอา
แล้วกันเห็นเลย
<laughs> เออ
พอเจ้าไปเขียนถามเอาก็แล้วเลย
ไปเราสิเฮียนเป็น
เฮ้ย
อีแค่หายได้ห้ามเอาเลย
<laughs>
ห้ามเอามีคนเฝ้าอยู่ไอ้นี่
ฉันแล้วกันอยู่นะหันก็ยังไร
ห้ามลักแต่เอาเลยเหรอ
ห้ามเอามีคนเฝ้าอยู่
โอ้ยปาดถือกันนะมันเลย
ติดบ่ได้ดอก
เอาเพื่อนหลังนี้มีคนอยู่เหรอ
นี่
เขาจะเอาขึ้นเลย
ไม่ใช่
วางใหม่เลย
เข้าเสียเข้า
เพื่อนไผ
เดี๋ยววางใหม่
เด้ที่เฮาแนมเห็นนะ
นั่น
ทรงโมเดิร์น
เอ้ยก็อยู่ฮะแล้ว
คุณละ
คืนนี้เขาก็มาเช่าเอาไพ่กูนี่100
ไปนะ
ก็เพิ่นนี่เอาไป
ปกติกันนี่
ไพ่ใต้นี่แล้ว
ปกติ
เขาไปหลินนี่แล้วกินกันอยู่ฮะแล้ว
วัยรุ่นเนาะวัยรุ่น
คืนว่านี่ก็จนกูบ่ได้นอนคืนนี่ก็ดึกดื่น
เขาส่งท้ายบ่ อ
ไม่เท่าไม่เท่า
ื ม
ไผมาเอิ้นกูไม่เท่านี่กูรับเลย
<laughs>
เท่านี้ ไผบักเคสเพิ่นว่าลูกแม่ฉันนั่นเด้เพิ่นว่าเออ เอาร้อยวะ มันก็ให้100เพิ่นนี่แหละเอาไปบ่แม่นเบิดบ่
ไปบ่
มีรถทันเรือ
แม่ว่าโอ้ยลูกเอ้ย
มื่อนี้สิจะเป็นหนีเหรอ
เงินนั่น เป็นประโยชน์แน่เงินนะ ซื้อ
เชื่อฟังยายแล้วเฮ้ยเนาะ
ไม่เงิน300ลงไปคราวเดียวมื้อนั่นดิ
เอาผักบุ้งนะให้ยายนะ
แม่เราบ่ได้ซื้อหยัง
เอาอันถ้าไปซื้อ
ซื้อสูงกับ 200เลยใช้ได้ก็ว่า120เลยก็ไม่ 320เลยดิ
เออ นั่นแหละจังหวะ
มันบุญบ่ว่าก็ดอกบัดนี้เศร้าบัดนี้เบิดบุญแล้วคือสิบ่ซื้อดอก
ยังเลือบุญอันนี้
บุญได้อีก
มันได้กระยานะ
บุญได้ก็บ่ให้ไปแล้วบัดนี้พอก่อน
นี่แหละโตไปจากไรหยังนี่แหละเขามาขายเป็นคนประโยชน์เจ้า
บุญอันนี้บ่มีดอกบุญอันนี้นะ
บุญใด
บุญภายในรถอยู่บนใช้เลย
นี่นะใช้ดีดไปหาถุงยางมาให้
โอ้ยโอ้ยบ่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 
แม่มึง ไปบ่มนี่
เพิ่งว่าจะสิทุกนี่
ไม่ผมเติมมาแล้วเลย
จักหวีนี่สองหวีใหญ่นะ3 4 5 6 7ป๊าด
ให้พอเจอ
กล้วยเรา7หวีพู้
สาม สาม
อือ4แล้วนะ
สี่
5แล้วนั่นนะ
หาตัวยังบอกเอาตัวนี้มันหนักนะ
บ่นับเอาอีก
สี่ หกหกวีเจ็ดตัวนี้
ทุกมายังเกี่ยวอยู่ว่างป่วย
โอ้ยจะมาหวังเงินบอก
มันเหลือลงหนึ่ง
ของบักใหญ่หนึ่งกูเอาขึ้นมาตะวัดนั่น
เจ็ดบาทนี่ลิด เจอยาย เจอยาย ไล่ขึ้นไล่ลงถอยรอบ
ไรแต่ช่างมัน
<laughs> ช่างมันว่าซั่น เท่านาแล้วเอาไม้หีบมาเด้อตีโลด
มันโพดอะไรอีกเนี่ย
เว้าอยู่ เว้าหยอกพี่น้องเอ้ย
อันนั้นแหละ
แม่ใหญ่น่ะบ่ตีดอก มีแต่ฮ้ายพี่น้องเอ้ย ถุงที่ลาวคิดไว้
ใส่
หลายเทื่อแล้ว ลาวก็สิตีแล้วเว้ย
โอ้ย
บ่เห็นว่าตอนนั้นขึ้นไปเอาหยังก็แม่ ไปเอากระตุกน้ำ
มันสิเฮ็ดนี่หยัง สิเฮ็ดกระตุกน้ำ ตุกน้ำอีกสิสั่ง กล้วยอันนั้นตอนมันแก่แล้ว
ธรรมดาใช่ฮะ ก็ยังทานอยู่นะ ใช่หรอ อยู่ได้ใช่หรอ
เวลานี้ติดนิสัยเลย บ่ ยายเอาหวีเดียวน่ะแล้ว เอาไว้ให้ลูกให้หลาน เออ หรือว่าให้ย่าเชิญบ่
เอาไว้ให้เขา
เออ ไว้ให้ พอดีแหละ เอาไว้ให้ลูกชายใหญ่เพิ่นเฮือน
เอาบ่นี่ หมากบวงนี่
บ่ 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 อยู่นาก็มี เอาไว้กินโลด อันนี้นะหวีนี่นะ เฮาสิไว้ให้ย่าเชิญ ย่าเชิญนำเด้อ
เอาโลดนะ
นี่แหละ สองหวีนี่ปันกันผู้ละหวีเฮากะ เจ้าก็ไว้นะ
พอแดนละ
ยายน้องหลีดมาบังคับให้มาตัดกล้วยนี่ กล้วยเพิ่นบ่ทันได้แก่กะโพด
ไป
กล้วยบ่ทันได้แก่เฮาว่า ปุ่นมะเขือเราก็มี ป๊าดโธ่ สวนผักยายน้องหลีด บะอื้อเราอยู่ที่ทางนี้ก็มี เราก็เก็บบักเขือให้เฮาอีกพี่น้องเอ้ย
อันนี้มะเขือใหญ่หรือมะเขือคางกบ
เขือคางกบอันนี้
เออ เป็นตาเนียนบ่ เอามาเนี่ย
ของเจ้าน่ะมีอยู่บ่บักเขือ
ฮะ
เก็บเบิด เก็บให้เฮาเบิดบ่จัก หรือเจ้าคือบ่เอา
บ่ ว่านี่คือบ่เก็บกินอยู่
อ๋อ วานนี้เพิ่นก็กินแล้ว
บ่อยากกดหน่วยใหญ่ได้อะ
เด้ เราเก็บบักเขือให้ ใส่บักกล้วยให้เด้
ไป กลับบ้าน
กลับก่อนเด้อยาย อยู่ดีมีแฮง
เออ โชคดี โชคดี
จ้า จ้า ตั้งใจเฮียนเด้อ ประหยัดเอาได้เงินกะ
เฮาก็ไปเฮียน ไปเฮียนแต่วิชาเดียว วิชาเดียว ที่เหลือก็บ่ได้ไป เฮียนตอนแรกก็บ่ได้เข้า
กินยาอยู่ เป็นห่วงแต่เป็นหวัดนั่นแหละ
เฮาบ่ได้กินยา เฮาบ่ได้กินข้าว
อ๋อ สบายดีป้าลุงแน่
ป้ามาใส่นี่กล้วย
จ้า ลาแล้วพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี อยู่ดีมีแฮงยาย เมือก่อน ขอบใจ ขอบใจหลายๆ จ้า
ทำยังไงหวานเงิน
มันยืนอยู่กับลูกกับหลาน บ๊ายบายจ้า โชคดี